รอยบุญเกิดร่วมไทยธรณี สมเด็จพระราชยียิ่งฟ้า ทรงงานเยี่ยงภูมิมวลราชสลานแฮ พระเกียรติไกลเกริกล่าเลิศล้ำราชินี อัญเชิญตรีรัตเรืองรังรัก สรรพสิ่งสุขสูงศักดิ์เสกสร้าง สมทรงก่อประจักษ์ใจแก่ชนนา พระมิ่งขวัญราชสล้าง เหล่าล้วนไทยเกษม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี